ก็ถือว่าตอนนี้เนาะทีมงานเฮามาฮอดพี่น้องทางบ้านสุขสวัสดิ์แล้วเนาะ อ่าสุขสวัสดิ์ทางเมือง จำพรเนาะเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเจ้า ถือว่าตอนนี้ก็มาฮอดพนักงานเฮาก็พอดีได้เครื่องมาเสริมอีกเนาะ เครื่องมาเสริมอีกก็เลยแพ็คใหม่เติมอีกเจ้าสิเป็นมีไวๆบอกข้าวสารอาหารแห้ง อ่าหลายอย่างหลายอันมามอบให้พี่น้องทางบ้านสุขสวัสดิ์เนาะ ก็ถือว่ารวบรวมได้สี่สิบห้าครอบครัว เจ้า สี่สิบห้าครอบครัวที่ทีมงานเราได้ลงมา แบ่งเบาเนาะความทุกข์ยาก ช่วยเหลือไปพอ อ่าเติมเติมกันเล็กๆน้อยๆเนาะบ่ว่ากันดอกเนาะ ซอยได้ส่ำใดทีมงานเราก็ซอยไป บ่หลวงหลายภายมากหยังกะ ถือว่าเป็นน้ำใจอันประเสริฐอันหนึ่งที่ได้ช่วยมนุษย์ ร่วมโลกนำกันหรือว่า พี่น้องร่วมชาตินำกันเนาะ ทีมงานเราก็ เต็มใจซอยพี่น้องเนาะ ถึงสิบ่หลวงบ่หลายหยังกะ เต็มใจซอย ซอยด้วยใจเนาะออกจากใจสุด มอบให้พี่น้องทางบ้านสุขสวรรค์เฮา แบ่งเบาความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆเนาะ ทีมงานเฮาก็แพ็คเครื่องใกล้สิแล้วแล้วตอนนี้เนาะ ขอขอบใจไปทางคุณเด้อน้องสาว อยู่ทาง ยู เอส เอ ทางน้องบุญซ่องแล้วก็ทางวันดีเนาะแม่เตอน้อยเพิ่น เป็นผู้อุปถัมภ์หลักเนาะ อยู่ทางนั้น ส่งมาให้ทีมงานเฮาได้เป็นสะพานบุญต่อให้เนาะ เป็นสะพานเป็นครัว บุญต่อให้ พี่น้องผู้ที่ ลำบากว่าซั่นเนาะก็ซอยกันได้ก็ ส่ำใดก็ซอยกัน เนาะ อันนี้คือรุ่นนี้ for you จ้ะ ศิลปินทางแขวงสะหวันนะเขตเพิ่นก็ มาร่วมใน การมอบเครื่องครั้งนี้เนาะ พี่น้องเพิ่นก็มานั่งท่าคนเติบพี่น้องทางนั้นทางนี้ ก็มีแต่ให้รักษาระยะห่างเด้อเพราะช่วงนี้ช่วงโควิดเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผ้าปิดปากรักษาระยะห่างเนาะ แล้วเราก็สิไปจัดพิธีมอบอยู่ทางในห้องการบ้านเพิ่น
เจ้าเป็น นางฟ้า
ตอนนี้ทีมงานเรามาฮอดโฮมในก็พากันแพ็คเครื่องเรียบร้อยแล้วเนาะ
ยังเอื้อมลงมา สู่ดิน
พูนสาวแพ็คเครื่องเพิ่นก็เก๊กของเพิ่น
ฝันใฝ่ ทวิน อยากให้ดินมีความห่ม
เอารอสาวสวยมาแพ็คเครื่องนำ
เย็น ช่วยเหลือคนจน หลายคนที่เขายากเข็น บุญคุณของเจ้าสูงเด่น เจ้าเป็นนางฟ้าคนจน ต้องขอขอบใจ ส่งไปมอบให้นางฟ้า ที่ท่านเมตตา ลงมาช่วยเหลือหลายคน ให้ท่านสุขี อย่ามีโศกเศร้ากังวล นางฟ้าคนจน คนนี้มีซื่อบุญสอง ถึงข้าวลำบาก ชีวิตยุ่งยากขาดเขิน แต่ก็บังเอิญยังมีนางฟ้ามาซอย ยุ่งยากสับสน หลายคนมีใจท้อถอยพอได้นางฟ้ามาซอย หลายคนจึงมีแหง สู้ เหมือนท่านหับหู ถึงการเป็นอยู่ของคน มีความขัดสน ยากจนเป็นนาเอ็นดู นางฟ้าบุญทรง จึงได้ให้ความอุ้มสู่ ช่วยเหลือเรื่องการเป็นอยู่ ทุกคนได้หูได้เห็น เจ้าเป็นนางฟ้า ยังเอื้อมลงมาสู่ดิน ฝันใฝ่ทวิน อยากให้ดินมีความห่มเย็น ช่วยเหลือคนจน หลายคนที่เขายากเข็น บุญคุณของเจ้าสูงเด่น เจ้าเป็นนางฟ้าคนจน ต้องขอขอบใจ ส่งไปมอบให้นางฟ้า
ขอบใจนางฟ้า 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 ผู้แสนประเสริฐเออเอาตบมือตบมือ.